เครื่องจักรสังหารยังคงเดินเกมบุกอย่างต่อเนื่องจังหวะนี้ทำชิ่งซาร่ากดด้วยซ้ายแต่ว่าบอลไปติดบล็อกครับบอลมาถึงเกต้าเกต้าป่ามาซาร่าเอาเรียบร้อยครับซาร่ายิงให้ลิเวอร์พูลนำห่างสามประตูต่อศูนย์และก็เป็นประตูแรกของตัวเองในเกมนี้ครับ เริ่มนับหนึ่งครับของซาร่าดูภาพช้ากดด้วยขวาครับเรียบร้อยบอลยังเป็นของลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องครับเฟมิโน่พักอกหนึ่งจังหวะแต่ว่าโดนทำฟาวล์ล้มลงไปยังไงครับเอาบอลเลยไปถึงซาร่าซาร่ากดด้วยซ้ายบอลเสียบเสาแรกเข้าประตูไปครับบวกสกอร์ที่สองของตัวเองครับแล้วเป็นประตูให้ลิเวอร์พูลนำห่างสี่ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกครับบอลอยู่ที่กลางสนามแมนยูได้บอลแล้วก็เอาเสียบอลให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเหลือบมองแล้วก็ดีดไซก้อยให้ซาร่าเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษแล้วก็ยกบอลเข้าประตูไปครับยกเหนือเหนือครับลิเวอร์พูลนำห่างห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นแฮตทริกของซาร่าครับดูภาพช้าครับยกด้วยซ้ายดีดเข้าไปครับ